ถ้าวันนี้เป็นคุณคนเดียวที่ยอมปล่อยมือเขา ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ก็จะจบโดยสมบูรณ์ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่แม้แต่จะขอร้องให้คุณอยู่ แบบว่าก็แล้วแต่นะ ยังไงก็ได้หมด ยังไงก็ขอให้บอก ไม่แม้แต่จะขอร้องให้คุณอยู่ คุณก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่าจริงๆมันก็เป็นแบบนั้น แต่คุณก็ใจไม่แข็งพอใช่ไหมคะที่จะพูดคำนั้นออกมา คุณก็ใจไม่แข็งพอที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิต คุณก็ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต แม้ว่าคุณอาจจะได้รับแค่เศษเสี้ยวใจของเขาเท่านั้น คุณก็เลยยอมเจ็บซ้ำๆซากๆ ปล่อยมือจากเขาเถอะค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทนอยู่ คุณอาจจะเจ็บมากถึงมากที่สุด ทรมานมากถึงมากที่สุด แต่เชื่อพี่ปิงเถอะว่า อะไรที่มันถึงขีดสุด มันเป็นสัญญาณที่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเจ็บถึงที่สุดแล้วปล่อยมือเขาไปเถอะค่ะ คุณอาจจะเจ็บมากแต่มันจะจบ เชื่อพี่ปิงนะ